เจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์ป่ากำลังพลทหารรวมทั้งอาสาดับไฟป่าในชุมชนต่างๆของจังหวัดเพชรบูรณ์ยังคงเร่งดับไฟป่าและทำแนวกันไฟหลังไฟป่าลุกลามหลายพื้นที่สร้างความเสียหายกว่า100 ไร่โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอวิเชียรบุรีหล่มสักน้ำหนาวและอำเภอเมืองเพชรบูรณ์บางจุดไฟลุกลามเข้าพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านแต่การดับไฟเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะว่ากระแสลมแรงสภาพพื้นที่ค่อนข้างแห้งแล้งสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการเผาเพื่อหาของป่าค่ะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็เกิดไฟป่าในพื้นที่ตำบลโป่งทุ่งและตำบลมืดกาอำเภอดอยเต่า นอกจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอุทยานแห่งชาติและอาสาดับไฟป่าจะเดินเท้าเข้าดับไฟแล้วยังมีการประสานขอเฮลิคอปเตอร์ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบินโปรยดับไฟป่าด้วยค่ะ ส่วนที่ลำปางฝ่ายปกครองอำเภองาวปล่อยแถวเจ้าหน้าที่กองร้อยอาสาและเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าเข้าตรวจสอบจุดความร้อนตามที่ได้รับรายงานว่ามีมากถึง 22 จุดส่วนใหญ่ตรวจพบในพื้นที่ของตำบลบ้านแหง ตำบลบ้านหวดและตำบลแม่ตีบโดยแต่ละจุดมีการจัดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานจนสามารถดับได้ทั้งหมดแล้วค่ะ ศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่รายงานข้อมูลจุดความร้อนจากดาวเทียมในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือเมื่อคืนที่ผ่านมาพบว่าจังหวัดที่มีจุดความร้อนสูงสุดก็คือเพชรบูรณ์ 85 จุดรองลงมาลำปาง 57 จุดอุตรดิตถ์ 54 จุดส่วนใหญ่อยู่ในเขตป่าอนุรักษ์ป่าสงวนแห่งชาติและนอกพื้นที่ป่าค่ะ